ชายคลั่งควงค้อนอาละวาดหน้ามหาวิหารน็อทร์-ดาม เพียงไม่กี่วันหลังจากการโจมตีที่สหราชอาณาจักร ผู้ต้องสงสัยที่สนับสนุนไอซิสได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศสด้วยค้อน สร้างความตื่นตระหนกไปทั่ว จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องขันน็อตเพิ่มความเข้มในการรักษาการ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุอย่างเช่นในเดือนพฤศจิกายน 2015 ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 130 ราย เกิดขึ้นซ้ำอีกเมื่อเวลาราว 16:30 น.ของวันที่ 6 มิถุนายน ชายคลั่งใช้ค้อนโจมตีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเข้าที่ศีรษะ ขณะที่เขาตะโกนว่าเพื่อซีเรีย เจ้าหน้าที่อีกนายได้ยิงสกัดที่หน้าอกของชายคนนั้น แต่ไม่ได้ปลิดชีวิตเขา เจ้าหน้าที่รายงานว่าได้ตรวจพบมีดและบัตรประจำตัวของนักศึกษาชาวอัลจีเรียวัยราว 40 ปี ในตัวผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยขณะเกิดเหตุมีผู้คนอยู่ภายในโบสถ์ราว 900 ราย ทางโบสถ์ถูกสั่งปิดทันที